สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมมาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ผมมาเที่ยวกับครอบครัวเราทริปเนี้ยเป็นทริปที่แบบปุ๊บปั๊บมากเลยครับพ่อแม่ผมนะครับไปดูคลิปใน YouTube นะครับแล้วก็จองโรงแรมทันทีเลยครับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ เดินทางเมื่อเช้านี้ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านอาหารครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกะเพราและกวีนะครับเป็นร้านแรกในทริปนี้เลยนะครับเป็นมื้อกลางวันนะครับ นี่ร้านบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ธรรมชาติสวยงาม ตอนนี้ครับเราก็จะมาซื้อของที่ร้าน เอา สร้อย เตอร์ดู เอาสร้อยไหน
One, two, three, four.
เอานี้ นี่นะครับ สร้อยสร้อยคอ
ในค่ำคืนที่เธอบอกฉัน ในค่ำคืนที่เธอเสียใจ
ลองใส่กันลองใส่ดูก่อนนะ
ทุกเรื่องราวที่เคย
นี่นะครับทุกคน เลือกสร้อยได้แล้ว สร้อยคอครับ อืม อันนี้ของผมอันนี้ของเราครับ
ดูสิ
นี่นะครับทุกคน สร้อยครับ ใส่แล้วหล่อเท่ไหมครับ
โอ้น่ากินมาก
ทุกคนครับอาหารมาแล้วครับน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคนครับเรามากินกันเลย น่ากินมาก นี่ครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ ผมยังไม่เคยกินเลยข้าวกะเพราคลุกเบคอน เดี๋ยวเราจะไป อ่างเก็บน้ำกันครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านเบอร์เกอร์นะครับที่ชื่อว่า Uncle เจี๊ยบนะครับ นี่นั่งอยู่นะ ก็จะมากินเบอร์เกอร์กันครับ นี่นะครับ ร้านเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น food truck นะครับ นี่ ลุงเจี๊ยบเบอร์เกอร์ ระหว่างรอลุงเจี๊ยบย่างเบอร์เกอร์นะครับ เราก็จะมาซื้อโกโก้กับแม่ครับ เมนูนะครับ นี่ครับของแม่นะครับ นี่นะครับผมจะสั่งโกโก้เหนียวลาวา น่ากินมากเลย นี่นะครับโกโก้สองแก้วนะครับ อันนี้ของผมนะครับ แล้วก็อันนี้ของแม่ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน นี่ครับพ่อย้ายที่มานะครับ ใกล้อ่างเก็บน้ำเลย นี่นะครับทุกคนเบอร์เกอร์มาแล้ว เย้ เย้ เบอร์เกอร์น่ากินมากๆเลยนะครับทุกคน อืมทุกคนครับได้แล้ว เบอร์เกอร์หมูใส่ชีส น่ากินมาก กินเลยนะครับ อร่อยมากครับ จะกินไหม
กินสิ อร่อยอ่ะ
<laughs>
อร่อยก็ทำหน้าอร่อยสิ
อร่อยอ่ะ
นี่นะครับทุกคน รู้สึกฟินมากๆเลยครับ กินเบอร์เกอร์ไปด้วย แล้วแล้วก็อยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ รู้สึกฟินมากครับ กินโกโก้กัน อร่อยมากครับ
ชิมไหนชิมโกโก้หน่อย
อืมอันนี้ครับโกโก้เหนียว อร่อย
ขอชิมหน่อย
กินโกโก้อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ทุกคนครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ มีของกินเยอะแยะเลยครับ แล้วก็วิวสวยนั่งสบายมากๆเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะไปเช็คอินที่ที่พักนะครับ เราจะไปที่พักกัน นี่ครับวิวอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ วิวสวยมากเลยครับทุกคน ว้าว ทางเข้าที่พักครับ สวยงามอลังการมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่พักเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ทุกคนครับถึงแล้วนะครับ ที่พักชื่อว่าสวนแก้ว Art and Decor ครับ ที่พักนี้ดีมากเลยครับ เจอเรื่องสนุกแล้ว มีบาสให้เล่นครับ จะมาเล่นบาสกับน้อง
ไม่เข้า
<laughs> นี่ครับที่พักขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมนอนกับน้องพ่อกับแม่นอนด้วยกัน นี่ครับ เฮ้ย ครับ
สบายเลยอะ
<laughs> ทุกคนครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้นะครับเป็นเวลาแปดโมงครึ่งครับ ผมเพิ่งตื่น นี่ครับที่นี่เขามีเลี้ยงเป็ดด้วยทุกคน อาหารเช้ามาแล้วนะครับทุกคน น่าทานมาก มีไข่กระทะแล้วก็ชุดเบรคฟาสต์นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมก็เช็คเอาท์จากที่พักสวนแก้วพอเทสแล้วนะครับ กำลังจะไปเที่ยวเกาะลอยกันครับ เย้ เราขึ้นรถไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะลอยแล้วนะครับ แต่เรากำลังจะมากินร้านบะหมี่เกี๊ยวปูดาบศักดิ์นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินกัน อาหารมาแล้วนะครับ นี่นะครับบะหมี่เกี๊ยวปู นี่ อันนี้นะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเขาให้ปูเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับทุกคน เราจะแวะเซเว่นอีเลฟเว่นกินกัน ซื้อน้ำซื้ออะไรให้สดชื่นกัน โอ้เข้ามาแล้ว
เออพี่
เดี๋ยวสเลอบี้ครับ
เลิฟบี้มีด้วยอ่ะ โหหายากนะเนี่ย
ว้าว แข่งกันใครกดได้สูงกว่าชนะ
โอ้โห
ทุกคนครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว กินกันเลย สดชื่นมากครับ
ตก
ตอน <laughs> ถึงเกาะลอยแล้วนะครับ วิวสวยลมแรงมาก ชื่นมากเลยครับวิวสวยมาก นี่ครับทุกคนบรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลยครับวิวสวยมากตอนนี้ลมแรงมากเลย นี่ครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเป็นท่าเรือนะครับมีเรือจะออกไป ตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ นี่นะครับมีเก้าอี้ให้นั่งสบายๆลมแบบพัดมาแบบชิลๆเลยครับ ฟินมาก ครับตอนนี้นะครับเราถึงชายหาดแล้วนะครับเราก็มาเดินเล่นกันครับ นี่ แล้วก็มีพวกของกินนะครับมาซื้อได้ของกินเพียบเลย ว้าวทุกคนครับ นี่ ชายหาดทะเลนะครับ ทุกคนครับ นี่ผมเดินทะเลกับมอเตอร์ครับทุกคน นี่ครับชายหาด เย้
เย่
ลมแรงเนาะแดดแรงด้วย
แดดแรงลมแรงทุกอย่างเลยอะ
นี่ครับทุกคน เย้ โหวิวทะเลสวยมากครับทุกคน
พี่จะตกแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับทริปนี้นะครับผมได้มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับที่ชลบุรีครับรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับสนุกมากๆได้ชมวิว แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับชอบมากๆเลยครับ บ๊ายบาย